เป็นเบาหวานแล้วก็ความดันไขมันนิ่วในถุงน้ำดี นิ่วในไตนิ่วในกระเพาะปัสสาวะ แล้วก็ทีนี้เพิ่งรู้ว่าเป็นมะเร็งตับอ่อนเพราะเขาเห็นว่าเราอ้วนก็เลย เขาบอกว่าจะเป็นได้ไงอ้วนแบบนี้พอเสร็จแล้วพอตรวจพบ หมอตรวจพบแล้วก็ให้ไปนั่งคอยที่ห้อง มะเร็งอะค่ะ นี่เจาะ ตรงนี้หนึ่งรูตรงท้องแล้วก็ตรงข้างขวาที่โครงข้างขวา เจาะแล้วก็ เขาบอกว่าหมอบอกว่าเรา2 เดือนนะ2 เดือนไม่น่าจะให้ทำใจไว้ ก็ถามว่าเครียดอะไรมั่งก็บอกว่าเครียดอะค่ะเครียดเรื่องลูก เครียดเรื่องว่าเราเลี้ยงลูกคนเดียวเลี้ยงหลานคนเดียว 4-5 คนต้องอยู่ในปกครองของเรา
ทีนี้มาเจอ ผลิตภัณฑ์ไอราดาได้ยังไงครับ
เจอผลิตภัณฑ์ไอราดาแล้ว มันรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะจากที่เราปวดจิ๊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 ดมันปวดอยู่ตลอดนะคะ และตอนนี้คือมันดีขึ้น ดีขึ้นจนมาที่นี่ได้ ดีขึ้นแล้วก็ ชอบมากและตอนนี้อยากจะทำอยู่แต่ตอนนี้เรายังไม่มีเงินนะคะเราเลี้ยงลูกคนเดียวนี่วันนี้มาก็ไม่ได้มีตังค์สักบาท
ไม่เป็นไรครับยังได้สินค้ามาใช้มากินมาใช้
แต่
หลังจากที่ไปตรวจมะเร็งแล้วแหละมะเร็งตับอ่อนหลังจากที่ทานมิกไนแล้วเป็นยังไงบ้างครับหมอว่ายังไงบ้างครับ
นี่ลูก มันดีขึ้นค่ะดีขึ้นมากเลยค่ะและหมอถามว่า
ดี
ทำอะไรมาเนี่ยตอนนี้ไปกินอะไรไปกินยาตัวไหนอะไรให้บอกหมอด้วยก็เลยมีที่ตอนที่เราไปรักษามันมี เดี๋ยวจะเอามาให้ดู เดี๋ยวทีหลังจะเอามาให้ดู
ทานตัวไหนครับตัว
ตัวมิดไน
มิกไนนะ
ค่ะ มิดไนนี่แหละตัวเดียวรู้สึกว่า
ทานยังไงครับตอน
เช้าเที่ยงเย็น
เช้าเที่ยงเย็นวันละ
ค่ะวันละครั้งละ2 เม็ด
ครั้งละ2 เม็ดนะเช้าเที่ยงเย็นนะ
ค่ะ แล้วก็มันก็ดีจริงๆด้วยเขาเรียกว่าอ่อนร้อย
แล้วจะบอกอะไรถึงผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพบ้างไหมครับ
ก็อยากให้ทานดูอยากให้ลองทานดูไม่ต้องเชื่อแต่ว่าขอให้ทานดูก่อนเลยกัน คือที่ฉันหายกับตรงนี้ แล้วทีนี้ลูกจากไม่มีข้าวกิน ก็ตอนนี้ก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่คนเดียว วันนี้มาก็ยังไม่ใช่ว่าจะมีตังค์แต่สู้เพราะ ว่าเราหายค่ะ เราหายในตรงนี้ ก็เลยทำให้ตัวเองดีขึ้นเนี่ยลูกก็ คอยกินข้าวอยู่ตอนนี้
ใช่
ไม่มีจริงๆ
แล้วนะวันนี้สุขภาพดีขึ้นก็
ค่ะ ค่ะ
มีกำลังใจที่จะทำงาน
ดีขึ้นเยอะดีขึ้นมากเลย
ใช่
คิดว่าจะขายตัวนี้แหละ ขายได้แน่นอนค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ